สวัสดีค่ะ มาต่อกันตอนที่ 2 ของสวน RHS Garden Harrogate นะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าใครที่มาดูนะคะ คลิปนี้จะเป็นดอกไม้ทั้งคลิปนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีถ่ายวิวให้ทุกคนดูบ้างนะคะ แต่ว่าจะเน้นเป็นเรื่องของดอกไม้ทั้งหมด ถ้าใครที่ชอบแนวดอกไม้แบบนี้นะคะ ดูดอกนั้นดอกนี้แล้วก็ดูธรรมชาติของสวนที่เป็นสวนป่าบ้านเขา ก็ติดตามกันไปได้เลยนะคะ อันนี้เราเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปได้กี่คลิปนะคะ จะพยายามไม่ให้ยืดเยื้อเพราะว่ามันก็จะน่าเบื่อนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตัดคลิปให้มันกระชับที่สุด มันมีดอกไม้ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน ก็จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ดิฉันจะเป็นคนถ่ายวิดีโอ ลุงจะเป็นคนถ่ายรูปภาพนะคะ อย่างที่บอกทุกคนในคลิปที่ผ่านมานะคะ พวกโรโดเดนดรอน คาเมเลีย อาเซเลีย แล้วก็ไม้อีกหลาย ๆ ชนิด เขาจะเป็นไม้ที่เติบโตได้ดีในดินที่เป็นแนวแนวภูเขานะคะ เพราะว่าดินของภูเขาเนี่ยมันจะเป็นดินที่มันเป็นกรดเนาะ ทีนี้ไม้พวกนี้เขาจะชอบเติบโตได้ดีแล้วก็สวยงาม คือเขาเติบโตได้ในร่มโปร่งบ้างทึบบ้างนะคะ แบบนี้นะ แบบที่ทุกคนเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันนี้นึกว่าเป็นอาเซเลียนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นโรโดเดนดรอนนะคะ เขาก็จะมีโรโดเดนดรอนเนี่ยก็จะมีทั้งชนิดแคระแล้วก็ชนิดที่ใหญ่เบิ่มๆเลยนะคะ แล้วก็อาเซเลียก็เหมือนกันก็จะมีแบบที่แบบชนิดแคระแล้วก็ชนิดที่ใหญ่เหมือนกัน ดิฉันไม่รู้เรื่องของสปีชีส์หรือ DNA ของโรโดเดนดรอนนะกับอาเซเลียนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าน้องทั้งสองชนิดดอกเขาเหมือนกัน ใบบางชนิดเหมือนกัน ใบโรโดเดนดรอนบางชนิดไม่เหมือนกันนะคะอาเซเลียก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าคนที่เขาจำแนกแยกแยะสายพันธุ์พืชเนี่ยเขาจะกำหนดออกมาเลยว่าอันไหนเป็นอาเซเลีย อันไหนเป็นโรโดเดนดรอนนะคะ บางทีเราก็แยกไม่ออกเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นคาเมเลียนี่ค่ะ คาเมเลียก็ถือว่าเป็นชาชนิดหนึ่งนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากชานะคะ แต่เป็นชาที่มีดอกนะคะนี่ค่ะคาเมเลียทุกคนสวยไหมคะ สวยไหม อันนี้เป็นโรโดเดนดรอนเหมือนกัน ดิฉันอยากจะกรี๊ด ขอกรี๊ดได้ไหมทุกคน ขอกรี๊ดได้ไหมคะ <laughs> อยากกรี๊ด อยากกรี๊ดกรี๊ดเนื้ออันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ นี่ก็เป็นโรโดเดนดรอนเหมือนกันนะคะ มีป้ายติดอยู่ พยายามอยากจะให้ทุกคนได้ดูดอก โอ๊ยขอโทษลูกเอ้ย อันนี้ก็เป็นโรโดเดนดรอนอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าดอกยังไม่มีหรือหมดแล้วไม่รู้ค่ะ น่าจะหมดแล้วถ้ามียอดแทงใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะใบก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ใบก็ไม่เหมือนกันสะพรั่งไปไหนลูก อันนี้น้องเป็น โรโดเดนดรอนเหมือนกันนะคะต้องเป็นสีม่วงบานหมดแล้วค่ะไม้พวกนี้เป็นเซ็กซี่ฟรากานะคะ นี่ค่ะคลุมดินแบบนี้ ดิฉันเคยปลูกมาหมดแล้วนะคะพวกนี้แล้วก็ทากกินแบบเรียบอาวุธมาก <laughs> อันนี้เป็นบีโกเนียใบค่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อโอ้ยบานแห้งไปหมดแล้วค่ะ น้องชมพูโน้นก็เป็นโรโดเดนดรอนค่ะ เข้าไปไม่ได้นะ เป็นมุมกว้างๆให้ดูด้วยนะคะเพราะว่า สองพุ่มนู้น ต้นไม้หัวโล้น เป็นดอกเหมือนคนหัวโล้นเลยค่ะ บุกเข้าไปไม่ได้ค่ะ ดูไกลๆเพราะว่าทุกคนได้ดูในคลิปของเมื่อวานแล้วเนาะของสวนฮิมาลายันการ์เด้นนะคะ โอ้ อันนี้คือโรโดเดนดรอนชนิดใหญ่ค่ะทุกคน ดอกเท่าฝ่ามือ <laughs> ไหนดูซิบุกเข้าไปนิดนึงได้ไหม โอ้ยทุกคน ใหญ่มโหฬาร มากเลย เกิน20 ปีนะคะแบบนี้นะคะตัวนี้ก็ด้วยค่ะ ใหญ่มากอายุเกิน20 ปีค่ะ โตช้านะคะโตไม่ได้โตเร็วมาก ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนโรโดเดนดรอนต้นใหญ่ ไปดูคาเมเลียกันค่ะ โอ้โหใหญ่มาก เกิน20 ปีแน่นอน ดูคาเมเลียค่ะ คาเมเลีย ดิฉันจะพยายามเงียบๆนะคะ ให้ฟังเสียงนก และเป็นธรรมชาติมากกว่าเนาะ น้องนกย้ายต้นไม้แล้วค่ะ <laughs> ดิฉันพยายามเงียบให้ทุกคนได้ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ น้องย้ายต้นไม้ไปละ คาเมเลีย ดอกสีแดงกำลังจะโรยค่ะ สีชมพูอยู่ข้างในโน้นค่ะ อันนี้เส้นทางที่เรามาเส้นโน้นนะคะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งไปดูค่ะทุกคน ต้นล้มนะคะ เป็นทรงล้มๆ แต่โตขึ้นมาแล้วสวยดี น้อง น้องจะฉ่ำไปไหน ต้องขอบคุณเทคโนโลยีของทุกวันนี้นะคะ ที่สามารถให้เราได้แชร์ความสุข แชร์ ประสบการณ์จากอีกซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งได้เห็นด้วยกันนะคะ ดิฉันหวังว่าทุกคนที่ได้ชมจะมีความสุขในการรับชมถึงแม้จะไม่ได้มาชมด้วยตัวเองนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ ถ้าช่วงไหนที่ดิฉันเงียบๆนั้นหมายถึงว่าดิฉันจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงนกนะคะ ซึ่งดิฉันไม่รู้ว่าจะ เสียงดังเกินไปหรือเปล่า บางครั้งเสียง เบื้องหลังเนี่ยมันจะแทรกเข้ามาดังมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะวน จากตรงนู้นนะคะ ขึ้นมาที่นี่อีกเส้นหนึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะมีถนนทางเดิน ให้อีกเส้นหนึ่งตรงนู้น ทุกคน ฉ่ำสุดๆ Oh my god.
That's fantastic, isn't it?
มันมีแรงดึงดูดค่ะทุกคน น้องจะตีกันทำไม น้องทะเลาะกันทำไม นี่เหมือนฉันกับลุงเลยนะเนี่ย เธอคู่เนี้ย <laughs> ตัวนี้ยังอยู่นะคะ ตัวนั้นไปละ <laughs> โอ้น้อง น้องอย่าทะเลาะกัน คุณพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ RHS นะคะ มาคุยด้วยประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> คุยกันสนุกสนานมากคุยเรื่องดอกไม้นะคะ โอ้ยดีใจเป็นวันที่ไม่แค่ได้มาเที่ยวที่ RHS Garden นะคะ ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขา friendly เขาเป็นมิตรมากๆ ทุกคนมีความสุขมาก คือบางทีชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันลำบากมาก มันเศร้ามากนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูสิ่งที่สวยๆงามๆไปด้วยกันแบบนี้ถ้าเราเรื่องเศร้าแล้วมันเศร้าจริงๆอะทุกคน แต่ชีวิตก็ยังมีโอกาสดีๆ ได้มาเห็นได้มาเจอสิ่งดีๆ ต้องขอบคุณผู้ชายคนนั้น <laughs> เรายังไม่ move on จากต้นนี้นะคะ เข้าไปไม่ได้หรอก <laughs> คาเมเลีย คาเมเลียต้นนี้ใบเหลืองมากนะคะ หลังจากที่หมดดอกแล้วเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็คาเมเลียจะเป็นพืชที่ชอบกินธาตุเหล็กมากๆค่ะทุกคน อันนี้คือพืชขาดธาตุเหล็กนะคะ ไม่ใช่เหลืองด้วยตัวของมันเอง เดี๋ยวพอหมดดอกแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาอาจจะเอาธาตุเหล็กเอาอะไรมาใส่ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายฤดูร้อนนะคะ ช่วงประมาณเดือนกันยาตุลา ไม่ใช่สิ ตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะคะ น้องก็จะเป็นดอกตูม นะคะ แล้วก็ จะอุ้มท้องดอกตูมข้ามฤดูหนาวไปจนถึงเดือนมีนาคมค่ะ ก็จะบานอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้น่าจะโดนอากาศหนาวคุมไว้จัดนะคะ ถึงได้บานจนได้เห็นจนถึงช่วงนี้ปกติไปหมดแล้วค่ะ คาเมเลียจะไม่อยู่นานขนาดนี้ แต่อันนี้น่าจะโดนหนาวไปเยอะ ก็เลยบานช้า โอ้ move on จากต้นนั้นไม่ได้เลยทุกคน <laughs> ดอกสีส้มน้อยๆคือเจียมค่ะ ทุกคน ไม่แค่ต้นนั้นนะต้นนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่ให้โอกาสกับชีวิต <laughs> ทุกคนอยู่อังกฤษตั้งแต่ปี 2553 อะ ไม่เคยได้มาสวนนี้เลยอะ ไปแค่สวนอื่นนะคะ ดิฉันไปทำอะไรอยู่เนี่ย เสียดาย ทุกคน เป็นโรโดเดนดรอนที่ กลิ่นดีมากค่ะ สีเหลืองเนี่ย nice มากๆ ตรงนี้เขาจะเป็นโซน เด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกสีเหลืองๆทางโน้นกัน นั่นก็ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางนี้ค่ะ เมื่อกี้คุณที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าโซนนี้จะเป็นโรโดเดนดรอนทั้งหมดนะคะ แต่ว่าด้านล่างอีกซีกหนึ่งที่เรายังไม่ไปคืออาเซเลีย เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ หอมมากค่ะ น้องโรโดเดนดรอนสีนี้นะคะ เป็นสีที่หอมมาก คือ ดิฉันก็พยายามนึกอยู่ว่ากลิ่นเหมือนอะไร กลิ่นเหมือนไฮยาซินเลยค่ะทุกคน กลิ่นเหมือนไฮยาซินไม่มีผิด คืออยู่ใกล้ๆ จะว่าหอมก็หอม จะว่าเวียนหัวก็ใช่
So yes.
ทุกคน Oh my god โรโดเดนดรอน
All rhododendrons.
ทั้งนั้นเลย น้องสีม่วง อันนี้ดอกเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ อันนี้คือต้นฮอลลีนะคะ ดิฉันจำชื่อไม่ได้ต้องให้ลุงบอก <laughs> อันนี้แหละที่เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ ใบนี้โหหนามอย่าได้โดนทีเดียว แข็งมากค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นดอกนะคะ เดี๋ยวช่วงฤดูหนาว เขาจะเป็นผลสีแดงๆสวยๆค่ะ เหมือนที่ทุกคนคุ้นเคยในรูปภาพในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ มันก็จะเป็นลูกสีแดงตามลำต้นสวยค่ะ อันนี้ต่อให้ถึงฤดูหนาวก็ไม่ผลัดใบนะคะ น้องสู้ทุกสถานการณ์มาก หอมหอมค่ะทุกคน แต่ว่าอย่านานกว่านี้นะคะ ดิฉันจะเวียนหัว <laughs> โหดจริงๆ ออกดอกโหดจริงๆค่ะ บางต้นก็บานไปหมดแล้วเนาะ บางต้นยังสะพรั่งอยู่เหมือนเดิม พวกนี้จะเป็นอาสาสมัครนะคะ เป็น volunteer ที่จะมาช่วยทำ ใหญ่มากทุกคน
Yeah.
ฉ่ำใจที่สุด <laughs> ฉ่ำใจ ดิฉันถ้าได้อยู่กับดอกไม้ฉ่ำใจหมดแล้วค่ะ คุณป้าสองท่านนั้นเป็น volunteer นะคะ เป็นอาสาสมัครเนาะ เขาเรียกอะไรอะทุกคน ก็มาทำงานด้วยความสมัครใจอะค่ะ โอ้ my god ดูพวงนี้สิ กรี๊ดได้ไหมทุกคน น้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ชนิดนี้ กลิ่นแบบหอมแบบสะอาดสะอาดนะคะ กลิ่นสะอาด บอกไม่ถูก นะทุกคน พยายาม ถ่ายให้ได้มากที่สุด ให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ล่วงมาถึง 20 นาทีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป เราจะตัดคลิป อีกนะคะ <laughs> คาดว่าเราไม่รู้จะมีถึง 4 คลิปหรือ 5 คลิปหรือเปล่า ตอนนี้ยังไปไม่ทันถึงที่ไหนเลยค่ะ วนๆอยู่แค่นี้ยังเราค่อยๆเดินนะคะ วันนี้เราจะใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่สวนตรงนี้นะคะ Harlow Carr นะคะ ชื่อสวนนะทำไมดิฉันจำไม่ได้เหนื่อยนะคะ ตอนนี้ทั้งเสียงทั้งขอหิวน้ำค่ะทุกคน ตอนนี้นั่งพักกินน้ำก่อนแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราตัดแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สุดยอดสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ